สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ มาพบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะมีเพื่อนขอมาค่ะว่าอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรการทำชาเขียวมะนาวโซดา น้ำแดงมะนาวโซดา และน้ำผึ้งมะนาวโซดาในแก้วขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เพราะว่าเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ อยากจะได้สูตรไปทำขายที่ร้านค่ะ เมื่อเพื่อนขอมาพี่นุก็จัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เรามาเริ่มทำกันที่เมนูชาเขียวมะนาวโซดาก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ 1. ผงชาเขียว 2. น้ำร้อน 3. น้ำตาลทราย 4. เกลือป่น 5. น้ำมะนาว 6. โซดา 7. มะนาวฝานแว่น และ 8 น้ำแข็งค่ะ พี่นุชจะใช้ผงชาเขียวที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ 1 ช้อนตวงครึ่งนะคะ ปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ และช้อนที่ใช้ตักชาพี่นุชจะใช้เป็นช้อนตวงแบบนี้นะคะ เขาจะมีขนาดใหญ่กว่าช้อนโต๊ะเล็กน้อยนะคะ พี่นุชว่าเขาใช้ในการตักผงชาได้กำลังดีเลยค่ะ เติมน้ำร้อนที่ 100 ml ค่ะ คนให้ผงชาและน้ำร้อนทำปฏิกิริยากันนะคะ สำหรับความเข้มนะคะ ถ้าเราต้องการชาเข้มๆก็ให้เพื่อนๆพักชาทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ หรือใช้วิธีการเทสลับไปสลับมาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ต้องการชาที่เข้มมากนะคะ ก็ไม่ต้องพักชาไว้นานนะคะ เตรียมแก้วชงและถุงกรองค่ะ สำหรับถุงกรองนะคะ เพื่อนๆควรจะลวกด้วยน้ำร้อนเพื่อเป็นการทำความสะอาดและดับกลิ่นก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ นำน้ำชาที่เราพักเอาไว้นะคะ มาคนอีกรอบนึง แล้วก็เทใส่ลงไปในถุงกรองเลย บีบคั้นน้ำชาออกมาให้หมดค่ะ พี่นุชจะใส่น้ำตาลทรายที่ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำตาลทรายต้องถึงนะคะ ความหวานต้องถึงนะคะสำหรับเมนูโซดา เพราะว่าถ้าความหวานไม่ถึงนี่จะโดนความเป็นโซดากลบไปหมดเลยนะคะ เติมเกลือป่นอีกเล็กน้อย แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายและเกลือป่นละลายค่ะ สำหรับโซดานะคะ ต้องแช่เย็นจัดๆเลยนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ พี่นุชจะเติมโซดาลงไปเล็กน้อยนะคะ คนนิดหน่อย เติมน้ำมะนาวที่ 30 ml ค่ะ สาเหตุที่พี่นุใส่โซดาลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าพี่นุต้องการที่จะให้น้ำชาเขามีความเย็นลงนะคะ เพราะถ้าเราใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะคะ ในขณะที่ชามีความร้อนอยู่อาจจะทำให้มีความขมของมะนาวได้ค่ะ แล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ผสมผสานเข้ากันค่ะ แก้วที่พี่นุใช้จะเป็นแก้วทรงแปดเหลี่ยมนะคะ ขนาด 22 ออนซ์ค่ะ นำน้ำชาที่เราปรุงเอาไว้เทใส่ลงไปในแก้วเลย จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ตกแต่งด้านบนด้วยมะนาวฝานแว่น ปิดฝาให้สนิท แล้วก็นำโซดาแช่เย็นจัดๆนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เทให้ล้นถึงฝาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูชาเขียวมะนาวโซดาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูแดงมะนาวโซดากันต่อเลยสำหรับส่วนผสมของเมนูแดงมะนาวโซดาก็มีดังนี้นะคะ 1. น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย 2. เกลือป่น 3. น้ำมะนาว 4. มะนาวฝานแว่น 5. โซดา และ 6 น้ำแข็งค่ะ พี่นุชจะใช้เป็นแก้วทรงคลาสสิกนะคะ ขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะชงกันในแก้วนี้เลยนะคะ พี่นุชจะใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยที่ 60 ml นะคะ แต่จะเทเป็น 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรก 40 ml ก่อนค่ะ แล้วก็อีก 20 ml นะคะ จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 30 ml แล้วก็โซดาแช่เย็นจัดๆอีกนิดหน่อยค่ะ เพื่อคลายความหนืดของน้ำหวานนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลย ตกแต่งด้านบนด้วยมะนาวฝานแว่น ปิดฝาให้สนิท แล้วก็เทโซดาแช่เย็นจัดๆใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแดงมะนาวโซดาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดากันต่อเลย สำหรับส่วนผสมของเมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดาก็มีดังนี้นะคะ 1. น้ำผึ้ง 2. เกลือป่น 3. น้ำมะนาว 4. มะนาวฝานแว่น 5. โซดา และ 6 น้ำแข็งค่ะ พี่นุชจะใช้เป็นแก้วทรงพีระมิดนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขนาด 22 ออนซ์ค่ะ เทน้ำผึ้งที่ 50 ml ขูดออกมาให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งแพงมากค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมะนาว 30 ml เติมโซดาแช่เย็นจัดๆอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อคลายความหนืดของน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ละลายเข้ากันค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้ว แล้วตกแต่งด้านบนด้วยมะนาวฝานแว่น ปิดฝาให้สนิทค่ะ เทโซดาแช่เย็นจัดๆใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง3เมนูเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะคะว่าแต่ละเมนูนะคะรสชาติจะเป็นอย่างไรค่ะเรามาเริ่มกันที่ชาเขียวก่อนเลยนะคะดูค่ะเป็นไงคะสีสันน่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่นุชจะคนให้เข้ากันนะคะ พี่นุว่าความเปรี้ยวความหวานลงตัวกำลังดีเลยนะคะได้กลิ่นความเป็นชาเขียวนะคะได้ความเปรี้ยวของมะนาวนะคะแล้วก็ได้ความซาบซ่าของโซดานะคะมาผสมรวมกันนี่แบบว่าบอกได้เลยนะคะดื่มแก้วนี้แล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะสำหรับคอชาเขียวนะคะที่ไม่อยากทานชาเขียวแบบชาเขียวแบบนมๆนะคะก็มาเป็นชาเขียวมะนาวโซดาก็ได้นะคะเดี๋ยวชิมแก้วที่2กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงมะนาวโซดาค่ะคนให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะกลิ่นของความเป็นน้ำแดงเฮลบลูบอยตีขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็จะได้ความเปรี้ยวความหวานความซ่านะคะลงตัวเลยนะเป็นเมนูที่สร้างความสดชื่นอีกหนึ่งเมนูนะคะเดี๋ยวพี่นุชจะไปชิมเมนูน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ คนให้เข้ากัน ได้ความหอมน้ำผึ้งได้ความเปรี้ยวได้ความซ่านะคะอร่อยสดชื่นนะคะก็ทั้ง3เมนูนี้นะคะตอบโจทย์ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องดื่มที่ดับกระหายและคลายร้อนนะคะก็คือแบบดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะในส่วนของความเปรี้ยวความหวานนะคะเพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มปรับลดกันได้เลยนะคะก็ยังไงก็ลองนำเอาสูตรที่พี่นุแนะนำนี้นะคะไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยค่ะและถ้าอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะหรืออยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก็ได้เลยค่ะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยพี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะบุยบุยบ๊ายบายค่ะ